อ้าวเร็วเฮมุ่งสู่อุบล
จะไม่มีใครเข้าห้องน้ำก่อนเหรอ เข้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมีสองปีกปีกซ้ายปีกขวา ห้องน้ำมีสองปีกปีกซ้ายปีกขวา ที่เราบอกอะถูกต้องที่สุด กำลังมาดูเพื่อนที่มาจาก กรุงเทพมหาลัยอัน กำลังเดินมานะคะ
คนกันคนรู้จักคนรู้จัก
ทีละคน
เหมือนคนรู้จัก มาไงอะน่ะ เห็นไหม ใช้ขบวนไหนมา
ไอ้
มาอันเดียวกัน
อย่าเพิ่งถามเดี๋ยวจะรับทีละคนก่อนสวัสดีจ้า
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เอ้ย
ถ่ายด้วย
จ้ามาถึงแล้วนะ เห็นไหมว่ามันเกียรติสถานีไม่เหมือนบุรีรัมย์บุรีรัมย์มันจะดีกว่านี้ เอาผ่านกล้องผ่านกล้อง สวัสดีจ้าทีละคน
เราจะไปตรงไหน
สวัสดีจ้า เอามองกล้องมองกล้อง <laughs> บอกแล้วหายา เอามองกล้องมองกล้องคนสุดท้าย <laughs> ไปจนสุดด้วยแหละก็ไปค่ะฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอารถอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นอนที่นี่
มานอนนี่
ค่ะ วันนี้มาเป็นสาริกาอยู่บน เพื่อนเรามาครบแล้วนะจ๊ะ
หนูจะไปหาข้าวกินที่ตลาดมันมีอาหารเหรอคะหรือเป็นร้านขายข้าวกับข้าว ร้านค้าเยอะไหม
อืม
เขาเจรจาก่อน เอา บังบังบัง ไม่เป็นไร ตลาดวันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่หนูจะไปหาข้าวกินที่ตลาดมันมีอาหารเหรอคะหรือเป็นร้านขายข้าว กับข้าว ร้านขายเยอะไหม หนูว่ากลัวว่า
อืม
เขาเจรจาก่อน เอา บังบังบัง ไม่เป็นไร